ชีวิตที่สวิตลำบากไหมหรือว่าเคยชินแล้ว แขกก็ต้องถามไปว่าอีความลำบากเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับอะไร เพราะว่าการอาศัยอยู่ที่สวิตนะคะ จะว่าก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้สิ่งที่ว่ายากเนี่ยคืออะไร อย่างเป็นเรื่องแรกเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ที่คนที่มองมาข้างนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า โห อยู่เมืองไทยนะ เราก็ได้อยู่บ้านนะคะ ดีๆ แล้วก็มีรถขับไปทำงานอะไรเงี้ย พอมาอยู่ที่นี่นะ ต้องมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่เล็กๆ แล้วก็ต้องนั่งรถสาธารณะไปทำงานอาจจะดูลำบากนะ แต่สำหรับคนสวิสหรือว่าตัวแขเองที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะ แขก็รู้สึกว่าเออมันก็ชิลดีนะ การที่เราย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่มันเล็กลงเนี่ยมันก็ทำความสะอาดง่ายอยู่ง่าย แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ บางคนมาที่สวิตเนี่ยก็จะมองว่าโอ้โหชีวิตลำบากมากเลย มาที่สวิตนะคะ ของทุกอย่างก็แพงจะซื้ออะไรกินก็ยากนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะทุกคน แต่ถ้าเรามีเงินมันก็ไม่ได้ลำบากนะ แต่คนโดยทั่วไปนะคะ ส่วนมากเขาก็ต้องแบบทำอาหารทานเองนะคะ เพราะว่าไปข้างนอกบ้านก็จะไปในโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องลำบากสำหรับคนบางคนนะ แต่สำหรับตัวแขเองเนี่ยแขก็มองว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งที่ดีจากปกติที่อยู่เมืองไทยนะคะ แม่ทำให้กินตลอด แล้วก็ไปซื้อกินตลอดอย่างเงี้ย พอมาอยู่ที่นี่อะทำอาหารเป็นเฉยจ้า อยู่ดีๆกลายเป็นเชฟได้เลยจ้า เพราะว่าอะไรปะอยากกินกะเพราก็ต้องทำเอง อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง ซึ่งแขก็มองว่าเออ มันก็ดีนะทุกคน แล้วก็แบบสุขอนามัยอะไรได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ได้มี everything ให้กินเหมือนบ้านเรานะ เพราะว่าพวกอุปกรณ์เอยอาหารเอยมันไม่ได้มีครบทุกอย่างนะ แต่แขมองว่าตรงนั้นนะไม่ใช่เรื่องลำบาก แต่มองเป็นข้อดีมากกว่านะคะ
และความลำบากถัดไปของการอยู่ที่สวิตของแขนะคะก็คือเรื่องภาษาจ้า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะที่สวิตเนี่ยเขาใช้ภาษาราชการถึง สี่ ภาษา สวิตเยอรมันนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฝรั่งเศส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อิตาเลียนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โรมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะคะเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเรามาที่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราไม่ได้ภาษาเราก็หางานยาก ถ้าเราไม่ได้ภาษางานก็เป็นงานนวดงานทำความสะอาดงานแบบ ในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเป็นพนักงานเสิร์ฟเราก็ต้องได้ภาษาบ้าง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันก็จะเป็นความยุ่งยาก แล้วก็การเข้าสังคมนะคะ แฟนเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ภาษาอื่นกัน ถ้าเราไม่ได้ภาษาเราก็จะแบบไม่ได้คุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะ ข้อดีคือชีวิตมันกดดันดีค่ะทุกคน มันจะต้องทำให้เรานะคะ ต้องกระตุ้นตัวเอง จะต้องไปเรียนภาษาเพื่อที่ทำให้เรานะคะ อยู่ในสวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้รู้จักคนอื่นมากขึ้น นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะ แขรู้สึกว่าอะไรที่มันลำบากนะคะ เรามองเป็นแง่ดีเป็นข้อดีไปค่ะ แล้วมันจะทำให้เรานะคะ ใช้ชีวิตอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ได้อย่างมีความสุขค่ะ
สุดท้ายนี้แขจะบอกทุกคนว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากค่ะ ถ้าเรารู้จักเรียนรู้นะคะ ต่อให้เป็นประเทศไทยหรือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่วัฒนธรรม การทำงานทำมาหากินอย่างเงี้ยยังไงเราก็อยู่ได้ค่ะ และการมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกแขก็มีความสุขมากกว่าที่แขคิดไปเยอะมากๆเลยค่ะ